สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง MC Channel เหมียว Story ค่ะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยววัด วัดคู่บ้านคู่เมืองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นั่นคือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือที่เรารู้จักกันในนามของวัดพระแก้วนั่นเอง ซึ่งปิดในช่วงโควิดนานหลายปี แต่ตอนนี้เปิดให้เข้าชมและเข้าเที่ยววัดกันได้นะคะ จะเปิดในช่วงเวลาราชการนะคะ ในการเปิดครั้งนี้ให้เข้าเที่ยวชมครั้งนี้ ได้มีมาตรการเข้มงวดมากขึ้นนะคะ ทุกคนที่เข้าไปเที่ยวชมงาน หรือเที่ยวชมวัด จะต้องพกบัตรประจำตัวประชาชน ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะเป็นพกพาสปอร์ตไปด้วยเพื่อยืนยันตัวตนนะคะ เขามีมาตรการเข้มขึ้นนะคะ พอเข้าไปแล้วก็จะมีป้ายข้อความต่างๆ รบกวนอ่านข้อห้ามและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ โดยเฉพาะข้อห้ามเรื่องการถ่ายรูปเซลฟี่เป็นกลุ่ม อันนี้เขาห้ามโดยเด็ดขาด แต่ก็ยังมีการสามารถถ่ายภาพสวยๆ มุมสวยๆ ของวัดพระแก้วหรือพระราชวังได้เหมือนเดิมค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ตามจุดสำคัญต่างๆ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการ ให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวทุกๆคนที่เข้าไปชมด้วยนะคะ การจัดระเบียบใหม่ในครั้งนี้ที่เข้าเที่ยวชม เป็นระบบระเบียบดีมากๆค่ะ เข้าและออกคนละประตูกันนะคะ แวะไปเที่ยวชมนะคะ มรดกคู่บ้านคู่เมืองของเรานะคะ วัดพระแก้วนั่นเอง คลิปต่อไปก็อาจจะเป็นวัดอารามวัดอื่นๆที่จะนำมาเสนอ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
I